อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมารีวิวปิดตาจินดามณีนะครับที่มีอยู่นะฮะพอดี ติดเขาเรียกว่าติดลูกค้าไว้ว่าจะมาอัปเดตให้นะครับเพราะว่ามีคนอยากจะเช่าแต่ว่าไม่มีไลน์ก็เลยดูรูปไม่ได้องค์ใหม่ๆที่ได้มาอะไรประมาณเนี้ยนะไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ปิดตาจินดามณีเนี่ย เข้ามาดูก่อนได้ลูกพี่ไม่เป็นไร <laughs> ราคาสูงเนาะเข้าใจไม่ได้ปิดกันง่ายๆอยู่แล้วแต่ก็เข้าใจอยู่นะราคาค่อนข้างสูง นะครับแต่ว่าคนหาคนชอบคนเล่นก็มีลูกพี่เพราะฉะนั้น มีถูกมีแพงก็ว่ากันไปนะลูกพี่นะ โอเคอ่ะไป ปิดตาจินดามณี let's go ตอนนี้เหลือแค่4องค์นะครับที่ยังว่างอยู่นะตอนนี้นะครับ โอเคองค์นี้ยังอยู่นะครับองค์นี้ยังอยู่ เลี่ยมทอง อ่ะ องค์นี้คือเลี่ยมทอง 90% นะครับ ตอนนั้นเจ้าของ มีใบทองมีใบรับประกันทองด้วยแล้วก็ณตอนนั้นที่เขาทำก็คือทองบาทละ 35,000 36,000 ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ 40,000 นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าลูกพี่ไปทำใหม่เนี่ยกรอบอันนี้น่าจะประมาณ10,000 ประมาณนั้นนะ อ่ะ โอเคก็คือสภาพกรอบสวยงามนะครับนี่ แล้วก็องค์พระจริงๆอ่ะสวยมากนะลูกพี่นะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นองค์นี้นะ นี่สวยมากนะครับให้ดู นิ้วเนี่ยครบสวยเรียงเต็มนะครับ หู นะครับอันนี้เป็นมวลสารนะครับ นี่ ขานะครับ นิ้วเท้านี่ครบเลยนะมี5นิ้วครบหมดนะครับ นี่เลข2687นะครับ687 2687นะองค์นี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่เผื่อใครแบบไม่เขาเรียกว่าไม่มีไลน์มาดูก็เนี่ยมาน้องมาอัปเดตให้ดูนะว่าเหลือเลขอะไรบ้างแล้วก็สภาพ พระเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ลูกพี่ก็จำแค่เลขมาแล้วก็มาโทรมาถามราคาได้นะครับอันนี้จมูกสวยนะครับ นี่อันนี้ก็มี ร่องรอยขีดตรงนี้ต้องมีนะลูกพี่จะติดเยอะติดน้อยก็ว่ากันไป องค์นี้จริงๆอ่ะ สวยนะ หลังสวยพระสวยจมูกก็สวยนะฮะ มวลสารก็มีให้เห็นนะครับ เยอะพอสมควรเลย นะ องค์นี้ติด แค่นิดเดียวเองนะ ตรงนี้โอ้เลี่ยมทองด้วย ติดแค่ตรงนี้นิดเดียวนี่ ให้ดู นี่นะ ตรงขอบกระเทาะนะครับพี่ตรงขอบเนี่ยที่พี่เห็นอยู่ตรงเนี้ย เป็น ตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ย กระเทาะออกไปนะครับ แล้วก็มีรอยลานตรงนี้ กระเทาะนิดเดียวนะพี่เนี่ยตรงนี้แหละ ตรง เนี้ย หน่อยนึง นอกนั้นคือยังไม่แตกยังไม่ลานออกจากกันนะครับผม นี่แหละ คือเขาเรียกว่า ข้อเสียอย่างเดียวขององค์นี้เลยนะ นอกนั้นคือสวยปิ๊งหมดเลย จริง นอกนั้นคือสวยครบหมดเลยองค์นี้ เสียดายมาก เสียดายจริงนะองค์นี้นะ ยังไงก็ ฝากไว้อ้อมใจด้วยนะฮะ นี่ น่าจะเป็นองค์เฮงอยู่นะ ออก3ตัวโต๊ดไปแล้วนะครับ นะอันนี้1องค์นะ เลข2687นะครับ อ่ะ ต่อไป องค์นี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะ เป็นเลี่ยมพลาสติกนะให้ดู เดี๋ยวบอกเลขก่อนจะได้จำเลขไว้3087นะครับ3087นะนี่087นะครับ มือครบนะ มือสวยนะครับ องค์นี้ไม่บิ่นเด้อ อันนี้คือปกติไม่บิ่นเลย นะฮะ มีรอยลานบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ตรงพุงนะ อันนี้นิ้วเท้า นิ้วเท้าก็ถือว่าติดคมชัดนะ แล้วก็มีมวลสารด้วย นะ พี่ๆท่านไหนรอพระองค์อื่นก็เดี๋ยวหลังจากจบจินดามณีนะ เดี๋ยวน้องจะ อัปเดตให้นะครับ ว่ามีอะไรมาเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้ให้พี่ๆลูกค้าที่ ไม่มีไลน์ดูก่อนนะฮะ ว่ามีปิดตาจินดามณีเข้ามาใหม่ มีองค์ไหนบ้างนะ อันนี้ด้านหน้านะ ด้านหลัง ด้านหลังนี่จมูกมี แตะนิดหน่อยนะ ตรงนี้มีแตะนิดหน่อย อันนี้มี กรอบมัน กรอบมีรอยนะลูกพี่ ไม่ได้เป็นรอยที่พระนะ นี่เหมือนจะเป็นเกศานะ เส้นยาวๆตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ชัวร์ แต่ว่ามวลสารเยอะนะครับ มวลสารเยอะ นี่ตรงนี้ก็มี นี่เหมือนมวลสารสีทองอลามเลย นะครับนี่ ตรงน้ำเงินนี่ก็เป็นมวลสารนะนี่ โดยรวมก็ถือว่าสภาพปกติแล้วก็มีเม็ดมวลสารดูดิสีทองเม็ดใหญ่มากตรงนี้ นะครับ3087โอเคถือว่าสภาพสวยงาม นี่องค์นี้ยังว่างอยู่นะครับเรียบร้อย ต่อไป อ๋อองค์นี้ก็ยังอยู่นะสำหรับ องค์167นะครับผม องค์167เนี่ยถูกสุดละนะตอนนี้นะเพราะว่า พระก็เนี่ยนะมีลานๆก็คือ จริงๆน่าจะยุบเพราะว่าแห้งพอแห้งแล้วก็ยุบนะแบบนี้ ถามว่าปกติไหมก็ถือว่าปกติสำหรับพระผงนะ เห็นไหมลูกพี่พอยุบตัวแล้วมวลสารตรงนี้ก็ดีดออกมา เนี่ยดีดออกมาตรงพุงเห็นปะ พอยุบปุ๊บก็มวลสารก็ดีดขึ้นมานะฮะมันก็ องค์นี้ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้แตกไม่หักนะอันนี้ไม่แตกไม่หัก เนี่ยนิ้วมือก็ เหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจะแตกหักไม่ได้แตกนะลูกพี่ก็ ลานๆแบบนี้ องค์นี้ก็เสียดายอยู่ นะเสียดายเลขนะครับเลข3หลักด้วยสวย167นะ ถ้าเจอ168แล้วสภาพนี้ก็อาจจะสู้ได้อยู่เพราะว่าสู้เลข องค์นี้ก็มีจมูกนะ มีรอยนิดนึงแต่ว่าไม่ยุบนะครับองค์นี้ไม่ยุบจมูกไม่ยุบแต่ว่ามีรอย ส่วนใครที่มีลายนะลูกพี่ค่ะสามารถจะแอดมา ขอรูปเพิ่มที่ผมเอาไปถ่ายในสตูดิโอมา ก็จะได้แบบคมชัด นะขยายขยเยอะไรเงี้ยจะได้แบบพิจารณาอะไรเงี้ยได้ นะครับ นี่ ส่วนเนี่ยใครไม่มีไลน์ก็มาดูนะฮะนี่ ในวิดีโอนะพยายามจะถ่ายทุกมุมให้ดู นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ ถูกสุดนะองค์นี้ถูกสุดนะองค์นี้ถูกสุดนะครับ ก็คือถูกกว่าพอๆกับองค์บิ่นตรงนี้แหละแต่ว่าองค์นี้เลี่ยมทองไงก็เลยแพงทอง นะครับองค์นี้ไม่เลี่ยมทองก็เลยถูกนะครับโอเค แต่ถูกก็หลัก เอาเรื่องอยู่อะนะฮะ <laughs> หลาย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 หมื่นอะว่างี้โอเคนะ พูดอย่างนี้แล้วกันหลาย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 หมื่นนะ โอเคอันนี้องค์นี้น่าจะเลี่ยมก่อมานะ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นน้ำยาเลี่ยมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยตรงนี้ตรงขอบแต่ไม่มีกระเทาะไม่มีอะไร น่าเกลียดนะครับ อ่าฮะ เลข2351นะครับมีลานตรงนี้ตรงพุง นะครับมีลานตรงพุง นะแล้วก็มีมวลสารอยู่ตรงใต้ฐานนี้ นี่มวลสาร โอเคนิ้วมือถือว่าครบนะฮะมีนั่นแหละมีลานบ้างเล็กน้อยนะครับผม นิ้วมือครบ นิ้วเท้าครบนะมีรอยย่นนิดๆนะตรงนี้ เลข2351นะครับนี่ ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังชึบ จมูกสวยนะเนี่ยองค์นี้ ถือว่าโอเคนะจมูกสวย จุดอันนี้ก็ถือว่าชัดแล้วก็ รอยริ้วตรงนี้ก็ชัดนะยันก็โอเคนะองค์นี้ ยันสวยนะเนี่ยองค์นี้ อ่าฮะยันสวยยันสวยแต่ว่าไปติดตรง รอยลานพุงหน่อยนะครับแล้วก็มวลสารก็ถือว่าคม ชัดแล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะเนี่ยดูดิแก้วนางฝานอะไรเนี่ยอันนี้เยอะมาก นะครับโอ้โหสวย อันนี้มวลสารเยอะนะมวลสารเยอะ เลข2351นะครับ องค์นี้ก็ แพงหน่อยตามความสวยนะครับผม อัปเดตก็คือนี่มีตามนี้เลยนะลูกพี่นะใครชอบหมายเลขไหนก็ทักมาถามสอบถามโทรถามได้หมดเลยนะครับไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปจะอัปเดตองค์ที่มาใหม่ก็คือหนุมานองค์นี้คือสวยปิ๊งเลย ซึ่งเดี๋ยวลอง องค์เนี้ยหนุมานเนี่ยปกติได้มานะแต่ว่าจะส่งหาพี่คนที่เช่าประจำเนาะ คือ อันนั้นลูกพี่เขาชอบหนุมานนะก็เดี๋ยวองค์นี้ยังไม่ได้ส่งไปถามเขาเลยว่าเอาหรือเปล่านะเพราะว่าลูกพี่เขาบอกว่าจะเก็บกองทัพหนุมาน1319นะฮะ1319องค์นี้สวยมากเลี่ยมสวยมากเลย ผมอยากฝึกเลี่ยมจังเลย นะใครอยู่แถวนนท์แล้วมีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไร เขาให้ เขาเรียกว่าอะไรฝึกเลี่ยมอ่ะอยากเลี่ยมอ่ะ <laughs> อยากเลี่ยมเอง องค์นี้หนุมานเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวน นิ้วอะไรเงี้ยครบสวยหมดเลย นิ้วเต็มหมด นะครับ ซูมแล้วไม่ค่อยชัดเลยลูกพี่ เพราะว่าตัวหนุมานอยู่ไกล อันนี้นะ ให้ดูแบบ นี่นะ รายละเอียด นะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยเลยนะ สมบูรณ์เลยแหละนะครับ ผมส่องข้างใต้แล้วก็เต็มนะ ไม่มีมวลสารหลุดเหลือครึ่งนึงอะไรไม่มีนะ ก็ถือว่าอุดมาเต็มอยู่ ถึงแม้จะเลี่ยมมาก็เถอะ องค์นี้สวยมากนะครับ สวยทั้งพระทั้งเลี่ยมมาสวยมากเลยนะดูสิ ข้างในเขามีลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะ ก็เลยทำให้องค์นี้แบบสวยทวีเข้าไปอีก นี่ โอเค อ่ะ ต่อไป มีอะไรเข้ามาใหม่ พวก พระเจ้า10ชาติฝาบาทยาแดงก็ยังอยู่นะ อันนี้อัปเดตอันเดิมอยู่ อันนี้ฝาบาทยาแดงนะครับ ก็ยังอยู่ เพราะว่าราคาสูงหน่อย แต่ว่าสวย นะครับ แล้วก็ดวงดี 24K นะฮะ ก็ยังอยู่ นะครับ มหาโชค ทองแดง ก็ยังอยู่ นะครับ แล้วก็มี โชคเหนือเมฆทองแดงเนาะ ก็ยังมีนะครับ ทองเหลืองหมดแล้วนะ ปั๊มเงินปั๊มทองนะครับ ทองแดงกับทองเหลืองก็ยังมีอยู่ นะครับเทวพิทักษ์นะ มี ปิดตาปลดหนี้นะครับ ฝัง เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าฝังเม็ดยาชนวนก็ยังมีอยู่นะครับ ยังอยู่ แล้วก็ยิ่งมียิ่งรวยทองแดงซาตินนะครับ ก็ยังอยู่ นะ ลูกพี่ อันนี้ซีนเดิมด้วยนะ ก็เลยจะให้ดูไม่ได้ว่าข้างในเลขอะไรอะไรเงี้ย ไม่รู้นะฮะ โอเค อัปเดตอันใหม่ก็นี่มีอันนี้มานะฮะ พุทธเจ้า10ชาติเป็นเนื้อนวะนะครับ เข้ามาใหม่ อันนี้นวะนะลูกพี่ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร นวะแก่ทองนะฮะ เนี่ย อันนี้นวะนะ <laughs> 1490 นะครับ นี่ นวะ ไม่ใช่ฝาบาทนะลูกพี่ แต่แบบออกไปทาง ฝาบาทแหละ แต่ว่าสีทองทองหน่อย นี่นะ จมูกสวยเต็มนะครับ จมูกเต็ม นี่ สระโอ ตรงนี้ไม่ติดนะฮะ นี่ แล้วก็ คมชัดนะ ตรงหนังสือ ชึบ 1490 นะครับ นี่ ลายเส้นวิ่งสวยงามนะฮะ อันนี้โค้ดของสำหรับนวะต้องตอกฝั่งนี้นะ สำหรับนวะตอกฝั่งขวานี้นะครับ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะลูกพี่ อันนี้นวะมหามวลสารนะครับ หมายถึงว่าแต่ละอัน หมายถึงว่าเป็นถ้าทองแดงก็จะตอกอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าทองฝาบาทก็อีกฝั่งหนึ่ง นวะก็อีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้ อ่ะ นี่เข้ามาเก็บเพิ่มนะ 1 แล้วก็มีไหว้ครู ไหว้ครูมา1นะครับ ไหว้ครู65นะครับเดี๋ยวให้ดู ชึบ ไหว้ครู65ก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากก็พูดหลายคลิปละนะฮะเพราะว่า เหรียญสวยนะครับพุทธศิลป์ก็สวยนะครับแต่ว่าที่ชอบสุดก็คือด้านหลังนี้ นี่ตรงนี้นะฮะที่มีเกศามี เล็บมีหนังกำพร้าของหลวงปู่อะไรเงี้ยก็คือรวมมวลสารอยู่ตรงนี้อ่ะซึ่ง อันเนี้ยแท้ๆจากวัดแน่ประมาณเนี้ย คือถ้าพระแท้มวลสารก็ต้องแท้ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเกศาเนี้ยแท้ชัวร์11644นะครับเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้ ปีหนุมานมี พญาพาลีแล้วก็ องคตนะรวมกันอยู่ในนี้หมดเลย นี่แหละที่ชอบนะ รุ่นนี้ไหว้ครูตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะอยู่ประมาณ 2,000 นิดอยู่นะ 2,000 นิดนะฮะ แล้วก็มี ดวงเศรษฐีเข้ามาใหม่นะครับโอ้อันเนี้ย คือคัดสวยมาเลยนะองค์นี้นะเฉพาะองค์นี้นะเดี๋ยวให้ดู ได้มาใหม่แบบล่าสุดสุดๆ นี่เห็นไหมคัดสวยมาเลยจมูกโด่งมาก จมูกโด่งมากอันนี้เป็นบล็อก ยางนะครับแล้วก็ไหล่จิกนะ ไหล่จิกก็คือตรงนี้จิก ทำไมมันไม่ชัดเนาะ แล้วก็ยันแตกนะตรงนี้ เนี่ยยันแตก ไหล่จิกยันแตกจมูกสวย นะครับองค์นี้ถ้าใครชอบก็ทำมาได้เลยแต่ว่าราคาแรงนิดนึง นะครับ ส่วน องค์นี้ก็มาใหม่นะ ก็เท่ากับว่าดวงเศรษฐีตอนนี้มีทั้งหมด3องค์ นะครับมีทั้งหมด3องค์นะใครชอบแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะมีตั้งแต่ถูกไปถึงแพง นะครับแล้วก็เหรียญเมตตา เหรียญเมตตาองค์นี้ผิวสวยนะ เดี๋ยวให้ดู นี่เหรียญเมตตา นะครับ คมนะครับหน้าหลวงปู่ชัดเจน เลข2172นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นหนุมานนะแล้วก็ ทาน้ำมันว่านนะส่วนองค์เนี้ยใครแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ชอบน้ำมันว่านเยอะๆนะองค์เนี้ยแหละก็คือ น้อยมากนะมีติดเล็กๆน้อยๆนะตรงนี้เห็นไหมมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้เยอะแบบองค์อื่นๆอะไรเงี้ย เผื่อแบบใครชอบนะก็จะเห็นรายละเอียดของหนุมานค่อนข้างชัดนะ สีสวยด้วย องค์นี้คือได้ไปนะ ก็คือองค์นี้มาแบบไม่มีกล่องนะ ผมก็การันตีแท้ให้เหมือนเดิม ได้ไปคือเอาไปเอากรอบออกอย่างเดียว เพราะว่า องค์พระหลุดจากแกนละ หลุดจากแกนตรงกลางนะ ก็เลยมากองอยู่ตรงข้างหน้านี้ นะ ตรงนี้ยังไม่หลุด ตรงนี้หลุดแล้วนะ ได้ไปก็คือเอาไปเอากรอบออก แล้วก็เอาไปเลี่ยมใหม่ แค่นั้นเองนะครับ อ๋อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยองค์นี้แล้วกันนะ เพราะว่าองค์อื่นก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะลูกพี่ ยังหาได้อยู่ แต่ว่าองค์นี้เข้ามาใหม่ ชับ นี่ ยี่กอหงนะฮะ แต่ว่าเป็นรุ่นขุมทรัพย์เศรษฐีนะครับ ก็คือ เป็นเหรียญยี่กอหงด้านเดียวนะฮะ นี่ด้านหลังก็คือเป็นยันแล้วก็เป็นเขียนว่าโชคดีมั่งคั่งมั่งมีรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เงินยาแดง นี่เงินยาแดงนะครับ คุยพื้นด้วยสวย นี่ยี่กอหงนะครับ ใครสายเสี่ยงดวงโชคลาภ นะ ก็ลองดูนะลูกพี่ นะ ได้ไปก็เหมือนเดิมนะ องค์นี้น่าจะต้องเอาไปเลี่ยมใหม่เพราะว่า เป็นรอยค่อนข้างเยอะนะ เป็นรอยค่อนข้างเยอะ เลี่ยมใหม่ก็ดีนะลูกพี่ เลข265นะครับ265 ปูศิลาเสกนะ ตรงนี้เหมือนเดิม มีตอกช้างสามเสียนตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็โค้ดภาษาจีนนะครับ มีเขาเรียกว่า มีตำหนิอะไรเงี้ย คือหลักๆเหมือน ทั่วไปปกตินะครับ เป็นเนื้อเงิน ลงยาแดงนะครับ เลข265นะครับ มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้ ชึบ นะครับ แล้วก็มากล่องกระดาษอันนี้นะ จริงๆมีเขียนตรงนี้ว่าเงินยาแดงนะ แต่โดนลอกออกไปแล้ว <laughs> เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ โอเค ไป ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ ปิดตาจินดามณีนะครับ ซึ่ง สวยมาก รอบนี้ก็คืออย่างที่บอกสวยมีราคาก็จะแพง ไม่สวยก็มีราคาก็จะถูกลงนะครับ ยังไงก็ชอบแบบไหนยังไงก็ลองมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ใครอยากได้อะไรก็ ทักมาได้เลย ช่วงนี้ก็จะ หาของ ช้านิดหน่อย เพราะว่ามีลูกค้าสั่งเอาไว้หลายอย่างพอสมควรนะครับ ก็จะหาให้ลูกค้าที่เขาสั่งไว้ก่อนนะลูกพี่ ก็จะพยายามหามาเพิ่มเรื่อยๆนะ ใครอยากได้อะไรก็ทักมาไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวน้องหาไว้ให้ อย่างเช่นพวกเปิดโลกสาริกาเนี่ย ก็มีคนหาอยู่ เปิดโลกสาริกา พญายุงทอง องค์โคดก็มีคนถามหาอยู่ เหมือนจะมาองค์หนึ่งมั้งนี่ องค์นี้ มาองค์หนึ่งนะทองแดงลมดำ องค์โคดหลังเสือเนี่ยก็คนก็ถามหาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวหาเรื่อยๆนะลูกพี่นะเดี๋ยวน้องหาให้พญาพาลีอย่างเงี้ย อันนี้นี่มี นารายณ์จักรยังอยู่เหลือเหรียญหนึ่ง นะพญาพาลีก็คนหาอยู่ แล้วก็ หนุมานนะ พังพการ ก็มี นะเดี๋ยวลองหาเรื่อยๆกันเนาะโอเค ลูกพี่ขอบคุณนะครับ ใครอยากได้อะไรยังไงทักมาได้เลยนะพระผงพระเผิงเนี่ยผมมีหมดอะ800กว่าบาทเนี่ยก็มีนะครับ ลองดูโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับรับประกันแท้ทุกองค์นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ